เปิดโพสต์คนใกล้ตัวแม่หมูเผยแท้จริงป่วยเป็นโรคนี้ แม่หมูพิมปกาแม่พระเอกสุดหล่อนายณภัทรเพิ่งออกมาชี้แจงกรณีข่าวคราว unfollow ว่าที่สะใภ้อย่างใบเฟิร์นพิมชนกไปว่าน่าจะเกิดจากระบบของ IG รวนแต่ดูเหมือนกระแสของโลกโซเชียลก็ยังไม่ยอมจบส่งให้แฮชแท็กแม่หมูพิมปกาและนายใบเฟิร์นติดอันดับแข่งกันกับเรื่องราวการเมืองร้อนๆตลอดทั้งวันโดยล่าสุดแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาคาดเดาสาเหตุโดยร่ายยาวเป็นฉากๆว่าจากที่เราติดตามนายมานะแม่หมูเป็นคนขี้งอนอยู่แล้วส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแกไม่มีคู่ชีวิตไม่มีญาติไม่มีกลุ่มเพื่อนมีแต่ลูกชายและพอลูกชายโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คนมีสังคมบ้างแกก็แฮปปี้มีเพื่อนคุยตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้วให้คนอื่นมาดูแลงานนายแทนแกอยู่บ้านเลี้ยงแคคตัสเป็นหลักช่วงที่หยุดทำงานแรกๆเคยไลฟ์บ่นเหงาและบอกว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้าและแกก็ไม่เคยมั่นใจรูปร่างของตัวเองไม่อยากออกกล้องเข้าวัยทองด้วยมีคนแนะนำให้เลี้ยงสัตว์แก้เหงาก็ไม่อยากเลี้ยงกลัวตายแล้วเสียใจวันดีคืนดีก็น้อยใจลูกน้อยใจแฟนลูกน้อยใจผู้จัดการลูกงานนี้ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่าเอาเป็นว่ายังไงขอส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันจ้า